Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นเลยนะคะว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาเปิด Switch ค่ะ เปลี่ยนความคิดแล้วก็ปรับชีวิตหาความสุขให้กับคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่งจริงๆ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ถ้ามองเผินๆเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มคนที่กำลังมีความสุขที่สุดในชีวิตค่ะ แต่จริงๆเราต้องบอกว่าคนในความเป็นจริงเนี่ยเหนื่อยแสนสาหัสเลยทีเดียว กลุ่มคนที่จะพูดถึงอยู่นี้ก็คือกลุ่มคุณแม่ลูกอ่อนค่ะ คงจะทราบกันดีนะคะว่าการเป็นคุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยมันทั้งเหนื่อยสาหัสทั้งง่วงทั้งสารพัดเลยค่ะ ทั้งๆที่น่าจะมีเรื่องให้ชื่นใจกันอยู่บ้าง นั่นก็คือการมีลูกน้อยมาให้ชื่นชมนะคะ แต่ว่าลองนึกถึงสภาพความเป็นจริงค่ะ คุณแม่ลูกอ่อนเนี่ยเพิ่งผ่านการคลอดลูกมา แผลก็เจ็บนะคะ ยังมีเรื่องของน้ำนมที่จะต้องบีบที่จะต้องดูแล ลูกก็ตื่นทุกสองชั่วโมง เราเป็นคนเดียวที่ให้อาหารเขาได้นะคะ ยังไม่รวมถึงว่าบางคนเนี่ยทำยังไงน้ำหนักก็ไม่ลดนะคะ ท้องลาย ผมร่วง ฮอร์โมนสวิงค่ะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้นขึ้นลงลงจนบางคนนี่ถึงขั้นซึมเศร้าที่เรียกว่า Baby Blues กันเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแม่เองนะคะ ยังมีปัญหาอีกร้อยแปดเลยทีเดียว แต่อีกหนึ่งปัญหาค่ะที่เจอกันบ่อยมากๆเลยก็คือ ปัญหาคุณสามีไม่ค่อยช่วยเลี้ยงลูกค่ะ แหมแค่ฟังก็ปวดหัวแล้วนะคะ คุณแม่ทั้งหลายคุณแม่ลูกอ่อนหรือใครที่มีเพื่อนเป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะคะ ห้ามพลาดกับ Hashtag Switch ช่วงหน้า มาลองช่วยกันเปิด Switch หาความสุขให้ชีวิตคุณแม่ลูกอ่อนกันค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
กลับมากับ Hashtag Switch นะคะ เกริ่นกันไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วค่ะว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิด Switch เปลี่ยนความคิดให้คุณแม่ลูกอ่อน จะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งค่ะ ที่ต้องขอบอกว่าน่าจะเอามาเป็นแบบฉบับมากเลย เพราะว่าชีวิตก่อนคลอดกับหลังคลอดของเธอคนนี้ ไม่เปลี่ยนไปเลยค่ะ เริ่มได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาคุยกับเธอกันเลยค่ะ คุณบีปิติภัทรสารสินค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลเพื่อน สวัสดีค่ะ น้องดีดี
<laughs> ดีดี
ดีดีเอาม่านคืนคืนอาก่อนลูกโถ
ดีดีเอามาคืนเอามาคืนอาสาลูกสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับลัูก
บโอ้
โอ สุดหล่อของอา
นั่งหน่อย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 
นี่นี่เอานี่มา
นั่นไง จะให้นั่งเหรอไม่มา
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีทางสิ
อ่ะดีๆ
ดีดี
รักหน่อยไหมคะรัก
เหงา น่ารักมาก
รักเหรอคะลูก
คือเรารู้สึกว่าบีเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาตั้งแต่ตั้งท้อง แล้วก็จนคลอดลูกดูไม่มีปัญหา
คือจริงๆแล้วเป็นคนที่บอกกับตัวเองไว้ตั้งแต่ก่อนท้องแล้วว่าเราจะเป็นคนท้องที่มีความสุข จะบอกกับตัวเองเสมอว่าฉันจะไม่รู้สึกแย่กับการท้อง
อ่า
เพราะว่าในใจบอกแล้วว่าไม่ได้อยากมีลูกคนเดียว
อ่าฮะ
ไม่อยากเข็ดต่อการท้อง
ตั้งท้องใดๆอือหือ
เพราะเผื่อว่าอยากจะมีลูกอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆคนเจอแล้วแบบโอ๊ยท้องแบบแย่แพ้ท้องจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือมันก็ต้องมีใช่
ดูเป็นทุกข์
มันก็ต้องมีพอบอกตัวเองอย่างนี้แล้วมันเหมือนกับสะกดจิตตัวเองอะ
ดูเป็นทุกข์ อืม แล้วมันทำได้จริงๆเหรอบี
มันทำได้จริงๆ การที่เราบอกตัวเองบ่อยๆว่าเฮ้ยฉันก็ท้องไม่ได้ป่วย
ไม่ได้ป่วย
ดิฉันทำหมดโยคะก็ทำออกกำลังกายก็ทำคือทำได้ทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบชีวิตไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม อาจจะมีระมัดระวังบ้าง
อืมอืมอืม
ที่สำคัญมีความสุขที่สุดคือกินได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะอ้วน
นี่เป็นโปรโมชั่นของเราสินะ
ถูกต้องก็ต้องคิดเราต้องมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอว่าแบบเฮ้ยมันดีอ่ะการท้องอ่ะ
เล่าเหตุการณ์วันที่คลอดน้องให้ฟังหน่อย
พี่ดุ่มก็คือสามีก็น่ารักมากเพราะว่ารู้ว่าเป็นสามีไม่ใช่คนอายุน้อย
อืม
เป็นคนอายุเยอะแล้ว
อ่าอ่าอ่า
การที่เขาย้ายที่นอนแล้วต้องไปนอนเตียงที่แบบมันไม่ใช่เตียงที่บ้านอ่ะ
อ่า อ่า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 
แล้วไปเฝ้าเรากำลังใจคือแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
นี่ไงสิ่งเล็กๆน้อยๆนะแต่เราต้องมอ่งให้เห็น
ใช ซึ่งจริงๆบีบอกเขาเลยบอกว่าเออเนี่ยแบบพี่ดุ่มไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวบีไปนอนกับให้พี่เลี้ยงหรือให้แม่บ้านไปนอนเป็นเพื่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนอนพอตอนเช้ามาก็ถึงเวลาก็กังวลเหมือนกันแต่ว่ามันก็แบบอย่างที่บอกว่าคนที่สามารถช่วยเราได้มากที่สุดคือตัวเราเองและ
อือหือ อ่า
กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือสามี
แล้วเป็นไงหลังจากวันแรก พอมีเขาเข้ามาในชีวิตเรา
ชีวิตเปลี่ยนสิ
คุณแม่ลูกอ่อนเนี่ย
เออชีวิตเปลี่ยนแต่ว่าเป็นตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะฉะนั้นพอฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่บอกคุณหมอคือลูกอยู่ไหนจะเอามาดูดนมเดี๋ยวนี้บอกทุกคนว่าลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
ร่างกายเป็นไง อ่า นางเป็นคุณแม่ลูกอ่อนที่มี agenda ชัดเจนนะ
เพราะว่าอยากให้ลูกแข็งแรงซึ่งมันคือจริง
อ่าอ่า อ่า
เลี้ยงดีๆมาปีกว่าจนนี่หนึ่งขวบกับอีกห้าเดือนเนี่ยดีๆป่วยสองหน
แค่นั้น
มันคือมหัศจรรย์นมแม่มากๆ
ทีนี้เขาบอกว่าบางคนน่ะ มีความซึมเศร้ามีอะไรอย่างเงี้ยบีคิดว่าจริง ๆ แล้ว เราควรจะมันเป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวรับกับมันได้ไหม
คือไม่แน่ใจว่ามันเกิดมาจากอะไรนะมันเกิดมาจากแบบอย่างไม่ต้องถึงตอน
อืมอืม
เบบี้บลูเขาเรียกเบบี้บลูใช่ไหมไม่ต้องถึงตอนเอาตอนท้อง
อ่า ใช่ อ่า
บางคนก็เป็นแต่เราไม่เป็น
อ่า อ่า
ซึ่งสามี
จ๋าใช่ลูกถูกต้อง
ซึ่งสามีบอกว่าเฮ้ย you I อุตส่าห์เตรียมรับแบบอารมณ์ของ you เออทำไม
ตั้งใจเลยนะ
you ไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็มันไม่เป็นอ่ะคือมันอาจจะมี sensitive บ้างเห็นอะไรนิดหน่อยแล้วอุ้ยน้ำตาไหลอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้รู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจสามีแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหรือแม้ทั้งหลังคลอด
อืมอืม อืม
baby blue ก็ไม่มีเป็นเพราะว่าเรา สะกดจิตตัวเองไว้หรือเปล่า
หลังจากนี้อย่างหนึ่งที่จะชอบที่บีพูดอย่างหนึ่งก็คือบีบอกว่าเราไม่ได้ expect ให้สามีมาช่วยเลี้ยงลูกเลย
ถูกต้องอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างบีอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้บีบีเป็นคนทำงานบีบีทำงานประจำมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งเมื่อเป็นคุณแม่แล้วสามีบอกว่าหน้าที่ของเธอคือเลี้ยงลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาพื้นฐานง่ายๆเลยคือในเมื่อเราเป็นคนเลี้ยงลูกคนที่หาเงินมาให้เราใช้
ก็คือสามี
ให้เรา เราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเพราะนั้นเนี่ยเมื่อสามีออกไปข้างนอกไปทำงานมาเขาทำงานมาทั้งวันเหนื่อยอ่ะเพราะฉะนั้นการที่จะมาคาดหวังให้เขาแบบกลับมาเฮ้ยพี่ดุ๋งเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกหน่อยดิ
มันก็ไม่ใช่แล้วนะ
ก็ไม่ใช่มัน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 ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดว่าผู้ชายจะต้องมาช่วยดูแลลูกดูแลขั้นพื้นฐานของลูกมากพี่ดุ๋งบอกว่าเธออยู่ต้องมีพี่เลี้ยงนะเหตุผลที่เขาบอกว่าต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่าตัวเราจะได้ไม่เครียด
อ่า อือหือ
เขาไม่ได้มองว่าเฮ้ยอยู่ต้องมีพี่เลี้ยงเอออะไรอย่างเงี้ยไม่คือเขาเป็นห่วงจิตใจเราขนาดนี้
มาช่วยทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ อืมอืม อืม
ทำไมจะต้องโยนสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเขากลับบ้านมาว่าเอาไปเลยพี่ดุ๋งดูแลลูกไปอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ไงเขามีหน้าที่ของเขาแต่ไม่ใช่ว่าพี่ดุ๋งไม่ได้ช่วย
เออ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 
แต่เมื่อเราไม่ได้คาดหวังกับสิ่งเหล่านี้เมื่อวันหนึ่งเมื่อเขาช่วยอ่ะมันกลายเป็นโบนัสที่แบบยิ่งใหญ่มากอ่ะ
แล้วสามีเราก็น่ารักลูกเราก็น่ารักนะในความรู้สึกเราอะ
ถูกต้อง เหมือนกับแบบแค่สิ่งอย่างเดียวที่อยากให้เขาช่วยทำคือช่วยเล่นกับลูกแค่นั้นเราก็ happy แล้ว
อืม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 
แต่เมื่อเขามาช่วยอาบน้ำลูกพี่ดีๆพ่อเขาอาบน้ำให้เป็นคนแรก
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าโหมัน คือมันดีจังเลยอ่ะนั่นก็ มันเป็นเรื่องนิดเดียวอยู่ที่ความคิดของเราว่าเราจะเปลี่ยนมันยังไงว่าแบบ
มันอยู่ที่เปลี่ยนความคิดนิดเดียวจริงๆ
นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันว่าในชีวิตแม่ลูกอ่อนที่ต้องตื่นทุกสามชั่วโมงแล้ววางแผนอะไรให้กับลูกไว้บ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับบีต่อค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Happy Tips วันนี้นะคะจะมีท่าออกกำลังกายสำหรับคุณแม่หลังผ่าคลอดมาฝากกันค่ะเริ่มกันที่ระดับหนึ่งเลยนะคะเหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งแต่เพิ่งคลอดค่ะจนถึงหกสัปดาห์หลังคลอดนะคะทำช้าๆนะคะร่างกายคุณค่อนข้างบอบช้ำนะคะท่าแรกก่อนเลยค่ะให้ยืนตรงนะคะไขว้แขนเหมือนกับกอดตัวเองค่ะหรือว่าประสานมือหลังท้ายทอยก็ได้จากนั้นบิดตัวไปด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะทำซ้ำกันสิบครั้งท่านี้สามารถทำได้วันละหลายๆครั้งนะคะอีกท่าค่ะนั่งบนเก้าอี้วางเท้าทั้งสองข้างบนพื้นนะคะเกร็งกล้ามเนื้อฐานกระดูกเชิงกรานนะคะแล้วค่อยๆยกขาข้างหนึ่งขึ้นอย่ากลั้นหายใจนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกขาค้างไว้ห้าวินาทีค่ะพักห้าวินาทีนะคะแล้วสลับข้างทำทั้งหมดห้าเซตค่ะมาต่อกันด้วยระดับที่สองค่ะระดับนี้นะคะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่คลอดน้องแล้ว เจ็ดถึงสิบสอง สัปดาห์ค่ะท่าแรกน่าจะรู้จักกันดีนะคะก็คือท่าแพลงค่ะโดยการเกร็งหน้าท้องหลังตรงวางหน้าแขนบนพื้นนะคะทำค้างไว้ สามสิบถึงหกสิบ วินาที พยายามอย่าให้สะโพกตกนะคะ ทำซ้ำสามครั้งค่ะท่าต่อไปค่ะ คุกเข่าลงบนเสื่อนะคะ โดยให้เข่าและมือเนี่ยสัมผัสพื้นเหมือนท่าแมวนะคะ ยกแขนขวาแล้วก็ขาซ้ายขึ้นพร้อมกัน โดยให้ทั้งแขนและขาขนานกับพื้น เกร็งก้นตัวอย่าเบี้ยวนะคะ พยายามอย่าให้แขนและขาเนี่ยแกว่งออกไปด้านข้าง สลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ทำสามเซต เซตละสิบครั้งต่อข้างค่ะ หายใจเรื่อยๆนะคะ มาถึงท่าออกกำลังกายระดับที่สามค่ะ ระดับนี้นะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดมาแล้ว สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ท่าแรกนั่งบนพื้นนะคะ ยกขาทั้งสองข้างขึ้นค่ะ ทำให้ตัวเราเนี่ยเป็นรูปตัว วี นะคะ ถ้าใครอยากให้กระชับต้นขาแล้วก็สะโพกมากขึ้นเนี่ยใช้ผ้าอ้อมคุณลูก ม้วนเข้ามาแล้วก็ใช้ต้นขาหนีบไว้ก็ได้ค่ะ บิดตัวไปด้านซ้ายนะคะ โดยให้มือขวาเนี่ยเอื้อมมาแตะพื้นด้านซ้ายค่ะ เสร็จแล้วก็ทำสลับซ้ายขวานะคะ เอี้ยวไปทางด้านขวาให้มือซ้ายแตะพื้น ทำสลับซ้ายขวาสามเซต เซตละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งค่ะท่าที่สองนะคะ ยืนตรง แล้วก็ก้าวขาซ้ายมาด้านหน้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ย่อตัวลง ตอนงอนะคะ พยายามให้เข่าเนี่ยอยู่แนวเดียวกับข้อเท้า อย่าให้เข่าเกินนิ้วหัวแม่เท้า จากนั้นค่ะ ยกเข่าของขาที่อยู่ข้างหลังขึ้นมาระดับหน้าอก ดันแขนไปข้างหลัง แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสามเซตข้างละ สิบสอง ครั้งค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
เอาละค่ะ กลับมากับ Hashtag Switch นะคะ กับคุณแม่ลูกอ่อนไม่อ่อนละ
ไม่อ่อนละไม่อ่อนละ
แต่มาพูดถึงปัญหาคุณแม่ลูกอ่อน ซึ่งเท่าที่คุยกันมาจะรู้สึกว่าจริงๆมันอยู่ที่การเปลี่ยนความคิดสะกดจิตตัวเองนิดเดียว
ใช
ทุกอ่ย่างที่มันดูเป็นเรื่องยากเนี่ยมันจะดูเป็นเรื่องง่าย อยากถามอีกเรื่องนึง เพราะว่าดูบีเป็นคนที่มีความสุขกับสิ่งนี้มาก ออกสื่อกันเลยทีเดียวในเรื่องของการ
ปั๊มนมใช่ไหม
ปั๊มนม
มันแอบเป็นความภาคภูมิใจเล็กๆนะถามถามแม่ๆทุกคนเพื่อนๆที่เขาแบบเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เชื่อไหมพอเลิกปั๊มนมแล้วเนี่ยทุกคนคิดถึงการปั๊มนมตลอดเวลาถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่ปั๊มนมมันจะเป็นเวลาที่หนักหนาสาหัสมาก
นี่ไง ทรมานมาก เพราะจะเชื่อ
ชีวิตติดปั๊มตลอดเวลาคน
ชีวิตติดปั๊ม ไม่เพราะว่าจะเชื่อว่าต้องมีคุณแม่ลูกอ่อนหลายคนที่มีปัญหาไม่มีน้ำนม
จริงๆ ใช
หรือว่า
่
ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบีอธิบายนิดนึงได้ไหมว่าการที่เราจะมีน้ำนมอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง
ต้องมีอยู่อย่างเดียวเลยคือต้องต้องขยันนะ
ต้องมีวินัย
ต้องมีวินัยต้องขยันต้องมีวินัยคือเรื่องอาหารการกินน่ะถามว่ากินแล้วช่วยไหมอันนี้คือเอาคำก๊อปคำพูดมาจากคุณหมอเลยคือ
อ่า
มันช่วยในเรื่องของความรู้สึก
อ่า
มันมีประโยชน์นะอาหารที่เขาบอก
มันคือการสะกดจิตเราในที
ใช่คืออาหารที่ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะหัวปลีแกงเลียงขิงอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันดีไหมมันดีอยู่แล้วค่ะคือไม่ต้องสำหรับคุณแม่คือมันดีอยู่แล้ว
ขิง อ่า ดีสำหรับพวกเราทุกคน
ถูกต้องแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมติว่าอย่างบีอย่างเงี้ยบีก็ไม่ได้ทานอาหารพวกนี้ตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยถามว่ามันสำหรับบีแล้วบีมองว่ามันจำเป็นไหมอะไรเงี้ย
อืม
จิตใจเราจำเป็นกว่า ความคิดเราจำเป็นกว่า ความมีวินัยของเรา
ความมีวินัย
จำเป็นกว่า ความมุ่งมั่นในการที่จะปั๊มนมให้ลูกอ่ะจำเป็นที่สุด ถามว่าอย่างอย่างบีอย่างเงี้ยตอนตอนที่เลี้ยงดีๆอ่ะไม่ได้นอนกับดีๆเพราะว่าคุยกับพี่ดุงไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราจะแยกห้องนอนกัน อันนี้ต้องเชื่อเขาแล้วมันก็เป็นความคิดคนอื่นไม่รู้นะ แต่สำหรับบีมันคือความคิดที่ดีมาก เพราะว่า
อืม
ณวันนี้คือเราไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวเองไปทั้งหมดอ่ะ
อือฮึ
มันคือชีวิตครอบครัวเราก็ยังต้องดูแล ในขณะที่ลูกเราก็ต้องดูแล เพราะนั้นมันต้องแบ่งสรรปันส่วนให้ได้ พี่ดุงบอกว่าเขาด้วยความที่เขาอายุเยอะแล้วเขาก็จะมีแบบเพื่อนที่มีลูกแล้วทุกอย่างพ่อแม่ทุ่มโฟกัสไปที่ลูกหมด
อืม อา
แล้วลืม relationship ระหว่างกันและกันใช่
ๆสามีภรรยา
มันทำให้
มันเป็นทุกข์อะเนาะ
มันเป็นทุกข์อะแล้วก็สุดท้ายก็ไปกันไม่รอดอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าการมีลูกไม่ใช่ภาระ
อืม อา แต่หลายคนชอบคิดอย่างงี้นะ
เขาไม่ใช่ แต่เขาไม่ใช่ภาระนะคะ ต้องเปลี่ยนมันเป็นความห่วง
อืม
จะห่วงมากห่วงน้อยคือห่วง ห่วงเหมือนแบบห่วงสามีห่วง
อือ ๆ
ญาติห่วงอะไรเขาไม่ใช่ภาระเขาไม่ใช่สิ่งที่แบบเฮ้ยจะออกไปข้างนอกลูกหลับอะออกไปไม่ได้หรือว่าเฮ้ยแบบ
ไปเที่ยวอะ อยากไปเที่ยว
เออจะไปเที่ยวอ่ะมีลูกอ่ะไปไม่ได้ลูกอ่ะไปได้ค่ะ ไปเที่ยวได้แล้วคุณจะแปลกใจว่าลูกเขาสามารถปรับตัวได้เร็วกว่าเราเยอะมาก ไม่ต้องห่วงเลย
Jet lag มาลูก
ไม่ลูกไม่ jet lag
พ่อแม่
แม่พ่อแม่ jet lag
<chuckles>
คืออย่างบีกับพี่ดุงเนี่ยตอนแรกเป็นคนชอบเที่ยว เป็นคนชอบแบบไปนู่นไปนี่ชอบไปเที่ยวเมืองนอกชอบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยเราจะทิ้งตรงนั้นเหรอมันไม่ใช่ดิแล้วมันก็จะกลายเป็น
อา นี่คือไลฟ์สไตล์ของสามีภรรยาที่ห้ามหายไปเด็ดขาด
ใช่ ใช่แล้วมันก็จะกลายเป็นคนไม่มีความสุขเพราะว่านั่นคือสิ่งที่เราแบบ
นั่นคือชีวิตตัว นั่นคือตัวของเรา
ถูกต้องอ่ะเหมือนอย่างจ๋าอย่างเงี้ยสมมติสมมติว่าจ๋ามีลูก
อืม สมมุติ
จ๋าชอบเล่นโยคะ
อาเล่นกายกรรม
จ๋าก็
เล่นอะไรทั้งหลายอย่าง
ใช่ จ๋าก็ต้องอยากให้ลูกอ่ะเล่นนั่นคือการที่เอาลูกเนี่ยเข้ามาอยู่ในไลฟ์
ใช่ เข้ามาอยู่ใน
ไลฟ์สไตล์เรา
อ
แล้วเราก็ได้ happy ในสิ่งที่เราทำอ่ะเพราะมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วลูกก็ได้เข้ามาสัมผัสโตมาเราไม่รู้นะเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบนั่นคือสิทธิ์ของเขาแต่ณวันนี้คือฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรักแล้วฉันก็ได้อยู่กับคนที่ฉันรักคนก็จะถามว่าเจ็ดเดือนน่ะพาลูกไปอังกฤษอ่ะลูกไม่รู้เรื่องหรอกพาลูกไปทำไมลำบากเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยแต่เป็นเหนื่อยที่มีความสุขลำบากไหมไม่ลำบากค่ะรวมถึงลูกไม่รู้เรื่องใช่เขาไม่รู้เรื่องหรอกว่าไปเที่ยวที่ไหนแต่สิ่งที่เขารู้คือเขาได้อยู่กับคนที่เขารักมากที่สุดนั่นคือพ่อแม่
ืม ก็ได้ อันนั้นสิทธิ์เขา เออ อือ ๆ ๆ อืม แล้วแล้วแล้วใช่ แล้วอยู่กับพ่อแม่ที่มีความสุข
ถูกต้อง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดี ๆ น่าจะชอบมาก แล้วบีก็ทำได้ดีมากจริง ๆ แล้วจ๋าชื่นชมมาก ถึงกับเรียกว่าเป็นเหตุผลที่อยากให้มาวันนี้
คือ
คือเรื่องการทำอาหารให้ลูก
โอ้ไม่รู้ว่าดีๆโชคดีหรือเปล่านะ
<chuckles> เอาดีสิ
แต่มันมีความสุขกับการทำจริงๆบางทีเป็นอาหารผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าเรามาปรับปรับเปลี่ยนให้ให้เป็นแบบเด็ก
อา อา แล้วทีนี้มันมีวิธีไหน หรือมีวิธีความคิดยังไงบ้าง อย่างเช่น ควรจะจับคู่อาหารให้มันเข้ากัน หรือว่ายังไงวิธีคิดของการทำอาหารเด็ก
จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ คิดเยอะไปถ้าลูกไม่กินคือไม่กิน
นี่ไง
คือไม่กินจริงๆ
ฉันชอบวิธีคิดของเพื่อนฉันจริงๆฉันพูดเลย
คือบางทีแบบโอ้โหสรรหาแบบอันนี้คือของดีมากนะลูกปลากระพงชิ้นละสี่ร้อยบาทเพราะเดี๋ยวปลาปลาแพงทำมาเป็นไหนถ้าลูกไม่กินคือไม่กินคือบังคับเขาไม่ได้จริงๆสิ่งที่บังคับลูกไม่ได้คือเรื่องกินเรื่องถ่าย
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ อืม
สิ่งที่บังคับลูกได้คือแต่งตัวอาบน้ำจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยประสบปัญหามาก่อนค่ะสำหรับคุณแม่ที่รู้สึกว่าเครียดมากลูกไม่กินข้าวไม่ว่าทำอะไรแค่ไหนหรือว่าสรรหาอาหารมาแค่ไหนถ้าเขาไม่กินเขาก็คือไม่กิน
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องไม่บังคับเขาเพราะอย่างดีๆตอนแรกก็บังคับบังคับแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับการกินเลยอ่ะ
อ่า เขาก็จะแอนตี้เบา
เขาก็จะแอนตี้เบาๆพอถึงเวลาจะป้อนข้าวคำแรกคือไปก่อนเลยอื
ๆงอแงละ
ถึงแม้ว่าอาหารมันจะอร่อยอะไรเงี้ยแต่หลังๆคือไม่บังคับแล้วเพราะว่า
อืม
ฟังมาจากคุณหมอหลายๆท่านเพราะไปคุยกับคุณหมอหลายๆท่านคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วว่าเด็กเขาเก่งเขาฉลาดกว่าเราเขาจะเลือกกินในสิ่งที่เขาชอบกิน
อืม อืม
เราอย่าไปบังคับอย่าไปอะไรเขาสมมุติว่าวันนี้เขาอยากจะกินมันไม่อยากกินเนื้อสัตว์ก็ให้เขากินมันซึ่ง อาหารหนึ่งมื้อไม่จำเป็นจะต้อง ครบทุกหมู่
ไม่จำเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้กินมื้อเดียว
ไม่จำเป็น ใช่ไม่จำเป็นต้องครบทุกหมู่ แรกๆคุณแม่ก็ใส่ทุกอย่างเหมือนกันนะอุ้ยมีหมดนะคะห้าหมู่มีครบหมดอะไรอย่างเงี้ย
ห้าหมู่จ้า รสชาติงงเลย
งงแม่ก็เหนื่อย
อ่า อ่า
ลูกก็งงแล้วบางทีทำแล้วทิ้งตอนนี้หมาฉลาดมากพูดเลย คือขำๆได้กินอาหารน้องตลอดเวลาทุกอย่าง
แบ่งแบ่งพี่ขำๆด้วย
เวลาเหลือไง
อ๋อเหรอเหรอ
แต่ว่าหลังๆมีช่วงที่เนาะเขาไม่กินข้าวเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ขำๆได้กินตลอดขำๆฉลาดมากตอนเนี้ย ดี เอช เอ อะไรอยู่ที่ขำๆหมดเลยทุกอย่างเลย
มีหมดทุกอย่าง เลิศตรงนี้เพราะฉะนั้นจ๋าว่าเท่าที่จ๋าฟังมานะก็คือเด็กเขาก็มีความคิดของเขาที่สำคัญคือคุณแม่อย่าท้อ
ใช่ ถูกต้อง อย่ากดดันถูก
และอย่าท้อที่จะแบบไม่ลูกไม่กินอาหารฉันฉันจะไม่ทำอีกอะไรอย่างนี้อย่าอย่ามีอารมณ์อะไรอย่างสิ้น
no อย่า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 
เอาอย่างนี้วันนี้ไหนๆบีมาแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญทำมา
อุ้ยอย่าเรียกว่าช่วยเชิญอาย
อื้อหือ
เอาว่าเป็นคุณแม่แบบที่
มีความสุขสนุกสนานอ่า
มีความเออ อะไรอย่างนั้นดีกว่า
ถ้าอย่างนั้นช่วยมีความสุขในการทำอาหารให้เราสักเมนูได้ไหมเป็นไอเดียให้คุณแม่
ทำได้ แต่ว่าลูกใครกินไม่กินคืออย่าว่ากันนะคะ
<laughs> ฉันเชื่อฉันเห็นฉันยังอยากกินเลยอะบางทีนะ
ใช
เอางั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่บีทำอาหารกันค่ะ
่ ก็วันนี้ก็จะมาทำอาหารให้คุณลูกนะคะคือดีๆเนี่ยพอเกินหนึ่งขวบแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่าเด็กๆก็จะแบบอยากทานอาหารที่มีรสชาติบ้างแล้วอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยแบบเฮ้ยอะไรล่ะที่มีรสชาติเพราะว่าตอนสมัยที่เขายังไม่ถึงขวบเนี่ยก็จะใส่เฉพาะเกลือใช่ไหมคะพอโตขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีหยดซีอิ๊วบ้างอะไรบ้างพอสักพักหนึ่งลูกเริ่มรู้อยากเรียนรู้รสชาติใหม่แม่ก็เลยแบบทำอะไรดีให้มันมีรสชาติแปลกๆใหม่ๆให้เขารู้สึกกับลิ้นเขาต้มยำก็มี อุปกรณ์หรือว่ามีส่วนผสมเนี่ยเหมือนผู้ใหญ่เลยเพียงแต่ว่าไม่ใส่พริกนะคะก็มีเครื่องต้มยำใช่ไหมคะมีน้ำมะนาวมีน้ำตาลมีน้ำปลานะคะมีมะเขือเทศแล้ววันนี้เราจะทำต้มยำปลากระพงก็เป็นปลากระพงปลากระพงนี่แนะนำเอาไปลวกก่อนแล้วก็อยากจะให้เอามือบี้ๆดูนิดนึงอะค่ะว่ามันมีก้างหรือเปล่าเพราะว่าบางทีมันผ่านหูผ่านตาเราไปเราก็จะไม่รู้ นี่คือเมนูต้มยำปลากระพงของดีๆค่ะ
ของดีๆของดีๆดีๆก็มา
แม่น ลู ร้องเพลงถูกๆเหรอลูกกินไหม
ฮะ อุ้ยดูสิตาจ้องเป่งเลยอะ
เอามา แต่อย่าห่วงนะคะคือแบบอย่างที่บอกไงว่าบางทีทำเมนูนี้แล้วลูกอาจจะไม่อยากกินบางทีอาจจะไม่ชอบเมนูนี้อย่าท้อ
อืม อืม อย่าท้อทำต่อไปในหน้าที่แม่เราต้องทำต่อไปสนุกกับมัน
ทำต่อไป ทำต่อไปค่ะสนุก อย่างนี้
เฮ้ยแต่ว่าชอบไอเดียนี้มากจริงๆนะ คือเราไม่เคยคิดเลยอะว่า
เหมือนไหม เหมือนผู้ใหญ่ไหม
ใช่แล้วกลิ่นก็เหมือนของผู้ใหญ่ด้วยเราไม่เคยคิดเลยว่าเราจะทำต้มยำให้เด็ก
เหมือนไหม คุณลองชิมสิ
รสชาติเด็กน้อยใช่ไหมแต่มันมีมะนาวอ่ะ
รสชาติเด็ก รสชาติจะแบบ
ฉันพูดจริงมากฉันก็กินไม่ต่างจากนี้เท่าไหร่
เออ
อร่อยมากแล้วจ๋ารู้สึกว่าจะเป็นการทำให้เด็กได้แบบเรียนรู้ถึงรสชาติต่างๆไปเนอะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
วันนี้ขอบคุณมากที่มาวันนี้นะคะขอบคุณมากขอบคุณดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณดีๆนะคะ
ขอบคุณสวัสดีครับยัง
จ๋านี่ไง
จ๋าสวัสดีครับยังสวัสดีครับก้มหัวด้วยสวัสดีครับ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณผู้ชมคะเทปนี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทปที่จะรู้สึกว่าอิ่มมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราได้ฟังความคิดดีๆจากคุณแม่ที่มีความสุขทั้งในหน้าที่ของการเป็นแม่แล้วก็หน้าที่ของภรรยาค่ะได้รับรู้อย่างหนึ่งค่ะว่าความคิดของคนเป็นแม่นั้นสำคัญมากจริงๆไม่ว่าตอนนี้คุณแม่ลูกอ่อนท่านไหนกำลังมีปัญหาจะเชื่อว่าทุกอย่างจะแก้ไขไปได้ด้วยความคิดบวกและการมีวินัยของคุณนะคะเราอย่ายึดแต่หน้าที่แม่แล้วใช้วิธีการดึงคนรอบข้างเข้ามาอยู่ในโลกของเราเท่านั้นอย่าลืมหน้าที่อื่นๆค่ะอย่าลืมหน้าที่ของการเป็นภรรยาที่ดีด้วยแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าลืมตัวคุณเองนะคะให้เวลากับตัวคุณเองความทุกข์ที่มันมีอยู่ทุกวันนี้มันอาจจะมาจากความคาดหวังของตัวคุณเองก็ได้อย่างแรกที่ต้องคิดเลยค่ะลูกไม่ใช่ภาระนะคะแล้วก็ที่สำคัญ สามีของคุณเขาอาจจะกำลังคิดถึงภรรยาเพื่อนคู่คิดของเขาคนเก่าคนนั้นอยู่ก็ได้ ลองหันมองรอบๆข้างนะคะ ความช่วยเหลือมีอยู่ทั่วไป อย่าคาดหวังอะไรนอกจากคาดหวังว่าเราจะทำหน้าที่แม่ได้ดีที่สุด เป็นคนที่ดีที่สุดเลี้ยงลูกของเราออกมาให้ดีที่สุด ส่วนที่เหลือเข้ามาในชีวิตนั้นเรียกว่าเป็นกำไรค่ะ วันนี้นะคะจ๋าแล้วก็ Hashtag Switch ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ เชื่อว่ามันเป็นหน้าที่ที่เหนื่อย แต่ว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ Hashtag Switch หมดเวลาลงแล้วค่ะ อาทิตย์หน้ากลับมาพบกับพวกเราใหม่นะคะ ในวันอังคารค่ะ เวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง สาม Family สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลูกขา ลูกขาตัวแม่ก็คือคุณหมอก็ให้หอมลูกแล้วก็หลับไป
ลูกแก ลูกแกกินโต๊ะอยู่นะ
กินก็ใช่ไงฉันงงลูกฉันมากเลย
โอ้ตายจิ้มตาน่ะ โอเค ไปเจี๊ยบอ่ะ ไปเจี๊ยบอ่ะเหรอ
Hashtag Switch.